ลายนี้ก็โดนใจจริงๆนะครับ ทั้งรถ JDM รถยุโรปนะครับ รถไฟฟ้าก็มีนะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ Ford Everest คันนี้นะครับ มาดูครับว่าเขาใส่ล้ออะไรนี่ก็ เอาวิแลกนะครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่งาน Land Show นะครับ ที่ปากช่องเขาใหญ่นะครับ เป็นงานรวมรถซิ่งรถแต่งจากทั่วประเทศเลยนะครับ มีแต่รถสวยๆมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศในงานว่ามีอะไรบ้าง ที่งานก็จะมีทั้งรถ JDM รถยุโรปนะครับ รถไฟฟ้าก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมครับ Ford Everest คันนี้นะครับ มาดูครับว่าเขาใส่ล้ออะไรนะครับนี่ก็ เป็นล้อ เอาวิแลกนะครับ ขอบ 20 เป็นล้อฟอร์ดเลยนะครับ สาย PPV นะครับ เดี๋ยวเรา
มีลิซ่าด้วยแต่ว่ามีชิ้นเดียวนั่งอยู่ 4 คน
มาสด้า 3 ก็มา
หนูว่าพี่ต้าไปหาอะไรกินก่อนไหมคะ
มาสด้า3ก็มาล้อเอาวิแลก
ของคุณยงถัดมา
ก็เทสลาคันนี้นะครับ พามาดูใส่ล้อ a v i l a c Force นะครับ คันนี้เป็นลาย GL 502 นะครับ สี silver อ่ะไปเดี๋ยวพาไปชม คันต่อไปครับ เอเวอเรสต์คันนี้เป็นล้อตัวใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ โห คันนี้ใส่ ขอบเท่าไหร่ฮะโหคันนี้ขอบ 22 เลยนะครับ แต่ว่าลายนี้ขอบ 20 ก็มีนะครับ
ขออนุญาตพื้นที่ห้ามจอดนะฮะ Honda
เป็นลาย SF01 นะครับ SUV นะครับเหมาะสำหรับรถ
น่าจะ Civic นะครับป้ายแดงสสลา
SUV PPV เป็นขอบ 20 6 รูนะครับเดี๋ยวรอได้เลยครับตัวนี้น่าจะออกมาหลายสีอยู่นะครับผม
8544 เลื่อนรถนะอาเมล่านะครับ ขออภัยจอจาน 611 อุดรธานีนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าบูธล้อ a v i l a c แล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมล้อกันครับว่ามีล้อลายใหม่ๆ ลายไหนบ้างนะครับ
เหมือนลงทะเบียนนะคะให้เราได้มาร่วมกิจกรรมกันไอ้กลมๆเนี่ยต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็นบูธ GT ค่ะ
ตัวนี้เป็นแบรนด์ S Force นะครับตัวใหม่ตัวนี้จะเป็นลาย SF01 นะครับ
หรือว่าจะเป็นบูธสปอนเซอร์ต่างๆนะคะ
ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นสี silver นะครับ
ที่จัดบูธอยู่ภายในบริเวณนี้ไปร่วมกิจกรรมได้เลยเขาจะมีตามสแตมป์ให้
5 รูขอบ 20 นะครับแต่ว่าจะทำทั้ง 5 รูและ 6 รูนะครับ
ที่ผมไล่กัน
อ่ะ
ต่อไปเป็น SF02 นะครับ
9 เมตรใกล้ๆเราบูธใหญ่เลยนะครับ
ขอบ
เป็นล้อฟอสที่สามารถ custom ได้แบบนี้นะฮะแล้วก็ไปที่บูธ
20 ลายนี้ก็โดนใจจริงๆนะครับที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น 5 รูนะครับแต่ล้อ 6 รูก็มีทำนะครับ
หาอะไรก็มีเครื่องดื่มด้วยเหรอฮะ
มีเครื่อง
อาหารนี่ยังไงฮะฟรีเหรอครับ
ต่อมา ตัวนี้เป็น SF03 นะครับ
เหรอคะ
ฮะ
ตัวนี้เป็นขอบ
ไม่คิดจะเอาอะไรเลยใช่ไหมฮะฟรีหมดเลยใช่ไหมฮะ
20 สีดำเงานะครับ 6 รูนะครับ
บริเวณด้านใกล้ๆร้านค้าฝั่ง
สำหรับสาย PPV SUV นะครับทางนี้จะเป็น 5รูนะครับ
นู้นนะครับ แล้วก็ถัดบูธของ
แบรนด์ S Force นะครับลายนี้ก็ลายใหม่นะครับ
น้ำมันเครื่องโฟตอน นะครับน้ำมันเครื่องนำเข้าจากออสเตรเลียนะครับ ถัดมาเป็น
อันนี้ก็ลายใหม่ลายนี้ก็ลายใหม่นะครับ
แอร์บิสนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศในงานแลนด์โชว์ที่ปากช่องเขาใหญ่นะครับก็มีรถสวยๆกิจกรรมดีๆบูธยางก็มีล้อลายใหม่ของ a v i l a c นะครับแบรนด์ S Forged นะครับฝากไว้ด้วยครับถ้าสนใจนะครับต่อได้ที่ร้าน Boonyang 2012 นะครับ สวัสดีครับ
เลิกกินเลยหรือยัง
บอกอะไรเสียบปลั๊ก
ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไหร่ ก็รู้เธอคง นานเท่าไรก็ยังกลับมาตรงที่เดิมไม่เคยไปไหน ลองดูอีกทีไหม เริ่มต้นอีกทีไหม